หมอกหนามาก เนาะหมอกหนาครับ โอ้ วันนี้หมอกหนามากนะคะ ควันเลยค่ะ นึกว่าควันจริงๆแล้วก็คือหมอก หมอกหรือควัน หน้าหนาวเริ่มมาแล้วนะคะ Winter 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 ใบไม้ก็เริ่มร่วงหมดแล้วค่ะ ใบไม้สีเหลืองๆก็ร่วงเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะป่านนี้ก็สิแบบมองทะลุปูโป่งเลยเด้ป่านนี้เพราะว่า ต้นไม้ใบมันร่วงหมดเนาะมันก็จะเลี้ยวเห็นพุ่นละทะลุป่าไปพุ่นละ ดูดิหมอกโอ้ย dimma สวีเดนเรียก dimma มึงเนี่ยพี่น้อง ทางไปทำงานเราก็จะประมาณนี้พี่น้องเช้าเช้า หมอก หมอกอย่างนี้นะอีกหน่อยก็หิมะมาอาทิตย์หน้านี่แหละไม่เกินหิ ไม่เกินอาทิตย์หน้าก็จะมีหิมะแล้วค่ะ หมอกบางๆหรือควัน มีไถนาหดพร้อมเด้พี่น้องหดก็เจ้าไถนาหดไว้ ไถนาหด ก็เจ้าก็จะปลูกพืชฤดูหนาวไหมจ๊ะปลูกไว้ ก่อนก่อนหิมะสิมาเขาเจ้าสิปลูกเนาะ แล้วพอหลังหน้าร้อนมันก็สิขึ้นนะนะมันก็สิแตกขึ้นมาเลยบัดนี้ จักแม่นอีหยังหรอกเขาเจ้าปลูก พวกที่เป็นหัวหัวล่ะพี่น้อง จังไอ้พวกต้นดอกไม้ ต้นไอ้ เขาเอิ้นหยัง ต้นทิวลิปต้น อีหยังที่ใส่หัวปลูกอะเขาเจ้าจะปลูกช่วงนี้ล่ะตุลาพฤศจิกานี่ล่ะจ้ะแล้วมันก็จะขึ้นแตกยอดแตกหน่อช่วงหน้าร้อน กระเทียม คนที่ปลูกกระเทียมเขาก็จะปลูกช่วงนี้แหละพี่น้องเอากระเทียมลงเลย ปลูกกันตอนนี้เลยกระเทียมอ่ะพอปุ่นละหน้าร้อนมันก็จะขึ้นมา หัวใหญ่คันเขาปลูกช่วงนี้ ปลูกไว้เลยทิ้งไว้เลยแล้วเขาก็จะขึ้นมาช่วงหน้าหนาวนะคะ โอ้ยใบไม้คันคันมันบ่ทันร่วงนี่งามงามเด้พี่น้องมองนี่ สวยสวยเนี่ยมันเริ่มร่วงกันหมดแล้ว ตอนนั้นนะแดงเหลืองสลับกันสวยงามค่ะแถวเนี้ย แต่ตอนนี้เริ่มร่วงบางต้นก็หมดแล้วบางต้นก็ยังยังไม่หมด พี่น้อง มันก็สิมีแต่ต้นสนที่มันบ่ทันร่วง ต้นสนมันสีเขียวมันสีเขียวจังสิตลอดทั้งปีเลยเด้พี่น้องต้นคริสต์มาส โอ้ย อันนี้ตึกสร้างใหม่นะคะ แถวนี้ คอนโดใหม่หมดเลยนะคะ ห้องน้อยๆก็ราคาสามล้านสี่ล้านบาทพี่น้อง ล้านกว่าโคนก็แพงอยู่เด้อ แพงแถวเนี้ย ห้องเล็กๆเป็นประมาณยี่สิบเจ็ดตารางเมตรแหมพี่น้อง ห้องยี่สิบเจ็ดตารางเมตร ห้องราคาล้านกว่าโคน ล้านกว่า ล้านกว่าโคนเนอะโมยพรอยู่ตึกฝั่งนี้ล่ะ ตึกทางซ้ายมือนี่แหละ เราซื้อเท่าไหร่ มันลดราคาเนาะ ช่วงนี้มันถูกอยู่ แปดแสนกว่าโคน ห้องยี่สิบเจ็ดตารางเมตร น้อยๆ two in one ห้องครัวห้องน้ำในห้องเดียวกัน อันนี้เป็นอำเภอพี่น้อง อำเภอคนิปสตา จังหวัดอุปซอลาโอ้ ตรงนี้ ที่จอดรถเขาทำใหม่แล้วเนี่ย จอดฟรีหรือเปล่าเนี่ย ทรีทิมมา สามชั่วโมง จอดฟรีสามชั่วโมงพี่น้อง เพราะบางคนอ่ะ เอารถมา มารถไฟมาหยังสิเนาะ มาซื้อกับข้าวมาซื้อของมากินอาหาร จอดก็ทำที่จอดรถเพิ่มขึ้น นี่ต้นนี่ที่ยายพรมาถ่ายอาทิตย์ก่อนใบมันร่วงไปแล้ว <laughs> ใบร่วงหมดแล้วค่ะ พี่น้อง สวยงาม แบบ แบบเศร้าๆจังใดบุเนาะ อากาศมันแบบขมุกขมัว สวยแบบเศร้าๆ ฟ้าบ่มีฝน ฝนอันมันเป็นหยังก็ มันฝนตกพี่น้องฟ้าบ่มีแดด แดดมันจางจาง อ๋อ นี่ เมืองนี้ก็เป็นตาอยู่อยู่เด้อพี่น้อง มันมันไกลสตอกโฮล์มนำ แล้วก็ก็บ่ไกลปานใดดอก แต่มันเดินทางสะดวกไปสตอกโฮล์มใช้เวลาสี่สิบนาที แล้วก็มีรถเมล์ผ่าน รถ รถไฟผ่าน ง่าย ใกล้สนามบินด้วย เป็นเมืองที่ใกล้สนามบินพี่น้อง แดดกำลังออกมาแล้วหน่อยหนึ่ง แดดออกนิดหนึ่ง ดูดิ อาทิตย์ที่แล้วยังเหลืองๆสวยๆอยู่เลยอาทิตย์นี้ไปหมดแล้วใบไม้ ใบไม้และใบหญ้าป่าเห็ดแหม อยากเข้าหาเห็ดเด้นี่ เออมันมีแดดแหม นี่พรุ่งนี้หยุดงานอีกวันหนึ่ง ไปทำพาสปอร์ต พาสปอร์ตสิเบิดอายุพี่น้องอีกสี่เดือน อีกห้าเดือนเนาะเพราะว่าคันเฮาสิออกนอกประเทศเนาะต้องไปเฮ็ดก่อน เฮ็ดก่อน หมดอายุหกเดือน เราต้องไปทำไม่งั้นก็เขาไม่ให้ออกนอกประเทศค่ะพาสสวีเดนพี่น้องว่ามันพาสไทยพาสไทยบ่มีปัญหาหรอกของยายพรพู้นเหลืออีกแปดปีพู้น เฮ็ดแบบพาสสิบปีเนาะใส่ไปแล้วสองปีเนาะผ่านมาแล้วสองปีแต่พาสสวีเดนเฮ็ดมา สามปีนี่ปีที่ห้าโอ้สี่ปีบ่ มันห้าปีแหมเหลืออีกห้าเดือน จะหมดอายุ ดีบุกวันมันมีหม่องให้ไปถ่ายอยู่มื้ออื่นบ่ซั้น คันมันคิวยาวมันรอเป็นเดือนเด้อพี่น้อง เผอิญคิวบ่หลาย ก็เลยได้ น่าจะทันอยู่เพราะอีกสิบสิบเจ็ดมื้อบ่ สิบหกมื้อเดินทาง แต่ก็จองตั๋วแล้วล่ะล่ะก็ต้องมาเปลี่ยน number ใหม่เนาะแม่นบ่ เราก็จะต้องมาได้พาสใหม่มาเราก็ต้องโทรไปเปลี่ยน number ที่เราจองตั๋ว เพราะว่ามันคนละเลขเด้จ้ะเล่มใหม่กับเล่มเก่าบ่คือกันเด้จ้ะ ไปแล้วพี่น้องฮอดบ้านแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า โอ้ยขี้ฟ้าคืองามแฮงแท้เนาะ